ทุกเรื่องราวของคุณอาจเป็นเรื่องหลอนของเรา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาหลอนกันไหม ก่อนรับชมรับฟัง ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ กลับบ้านเรานะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ช่วงนี้หายไปสักพัก เพราะติดภารกิจบางอย่าง แต่ตอนนี้ทางทีมงานก็พร้อมคัดเลือกเรื่องเล่าสนุกๆ มาให้ฟังกันอีกเช่นเคย แล้วเรื่องเล่าในวันนี้ อาจจะทำให้คุณผู้ฟัง หันมาดูแลคู่ชีวิตของตัวเองเพิ่มขึ้น ไม่มากก็น้อยครับ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ จากบ้านเกิด จากดินแดนที่เรียบง่ายในต่างจังหวัด ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน หวังสร้างอนาคตดีๆ หวังร่ำรวยมีเงินทองเหมือนคนอื่นๆ แต่เขาจะต้องพบเจออะไรบ้างนั้น ไปเริ่มกันเลยครับ นัท ชายหนุ่มหน้าตาธรรมดา ปีนี้เขาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ ตำแหน่งธุรการทั่วไปในบริษัทแห่งหนึ่ง ใจกลางกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ ชีวิตของนัทไม่เคยมีอะไรพิเศษ ไม่มีเพื่อนสนิท ใช้ชีวิตเรียบง่าย เช้าทำงาน ช่วงค่ำก็กลับมานอนที่หอพักใกล้ๆกับออฟฟิศ ตลอด ห้า ปีที่นัทเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ เขาไม่เคยขาดลามาสายแม้แต่ครั้งเดียว มีโอกาสได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัดบ้าง ก็ตามเทศกาลปีละสองครั้งเท่านั้น ทั้งพ่อและแม่ของนัทต่างก็เสียไปหลายปีแล้ว เวลากลับบ้านทีไร นัทก็มักจะไปนอนค้างที่บ้านแฟนของเขา ซึ่งก็มีเพียงเธอเท่านั้นแหละครับ ที่ทำให้นัทรู้สึกว่าชีวิตนี้ของเขายังมีค่าขึ้นมาบ้าง ชื่อของเธอคือมีนครับ ทั้งสองคนเติบโตมาด้วยกัน เล่นด้วยกัน เรียนด้วยกัน จนเป็นแฟนกัน นัทไม่เคยลืมเธอเลย เขารู้ว่าที่เขาตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างหนัก เพื่อเก็บเงินมาขอมีนแต่งงาน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเธอ ตอนมากรุงเทพใหม่ๆ นัทก็เคยชวนมีนมาทำงานกรุงเทพแล้ว แต่มีนปฏิเสธ มีนบอกว่าถ้าคนหนุ่มสาวพากันไปทำงานกรุงเทพหมด ใครจะพัฒนาหมู่บ้าน ใครจะสืบสานการปลูกข้าวปลูกผักต่างๆ ที่รุ่นปู่ย่าทำกันมา นัทรับรู้และเข้าใจทุกอย่าง หมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญ รถเมล์เข้าไม่ถึง ไฟดับบ่อย น้ำประปาไหลแค่ตอนกลางวัน แต่มีนก็รักที่นั่น และเธอก็ไม่เคยอยากไปไหนไกลจากหมู่บ้านเลย แม้ทั้งสองคนต้องแยกย้ายกันเพื่อทำงาน แต่ไม่เคยทำให้จิตใจของนัทเปลี่ยนไปเลย นัทมีเงินเก็บในบัญชีแล้วประมาณห้าแสนบาท เขาภูมิใจในตัวเองที่ขยันได้ขนาดนี้ และตั้งใจว่าอีกหนึ่งเดือนจะกลับไปสู่ขอมีน ในทุกคืน นัทจะคุยโทรศัพท์กับมีนก่อนนอน แต่วันนี้นัทไม่สามารถติดต่อมีนได้เลย ทำให้เขากังวลใจพอสมควร จนกระทั่ง มีโทรศัพท์ดังขึ้นตอนประมาณสี่ทุ่ม นัทงัวเงีย มือคำหาโทรศัพท์และกดรับ นัทกลับบ้านเถอะลูก มีนหายไปสามวันแล้ว นัทถึงกับตาสว่าง ขนแขนตั้งชัน รีบลุกจากเตียงมานั่งคุยที่โต๊ะเพื่อสอบถามให้เข้าใจ อะไรนะครับแม่ มีนหายไปสามวัน ใช่จ้า หายไปสามวันแล้วเนี่ย โทรศัพท์ยังวางไว้ที่บ้านอยู่เลย หลังจากคุยกับแม่ของมีนเสร็จ นัทรีบเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าทันที เพื่อเตรียมตัวกลับบ้านที่ต่างจังหวัด เขาโทรเช็ครถไฟรอบเช้าที่สุด ได้รอบเจ็ดโมงเช้า เมื่อถึงเวลาเขาซื้อตั๋วขึ้นรถไฟไปด้วยความรีบร้อน นัทนั่งอยู่มุมด้านในสุด ในใจของนัทตอนนี้ทั้งกระวนกระวาย อยากให้รถไฟถึงเร็วๆ อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงมีน อีกใจก็เป็นห่วงงานที่ยังค้างอยู่ จนช่วงสายๆ นัทโทรไปลางานกับเจ้านาย แต่เขากลับโดนเจ้านายด่าว่าอย่างรุนแรง หาว่าทิ้งงาน ไม่มีความรับผิดชอบ นัทได้แต่พูดขอโทษ และบอกว่าหลังจากภารกิจเสร็จ จะยอมให้หักเงินเดือน หลังจากลางานได้เรียบร้อย นัทก็เผลอหลับไป อาจเป็นเพราะเพลียที่เมื่อคืนเขาไม่ได้นอนเลยทั้งคืน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เบอร์ของมีนโทรเข้ามา นัทรีบรับสาย มีน มีนอยู่ไหน ทุกคนที่บ้านตามหามีนอยู่นะ แต่ว่า กลับไม่มีเสียงพูดตอบกลับอะไรเลย นัทพยายามโทรกลับหลายรอบ แต่ก็ไม่มีสัญญาณใดๆ นัทนั่งครุ่นคิดถึงคำพูดของแม่มีน ที่บอกว่ามีนหายไปสามวัน แต่เมื่อสองวันที่แล้ว นัทก็ยังคุยกับมีนปกติอยู่เลย นัทได้แต่เก็บความสงสัยไว้รอถามมีนตอนที่เจอกัน หลังจากนั่งรถไฟมาสิบชั่วโมงเต็ม นัทมาถึงหมู่บ้านประมาณห้าโมงเย็น หมู่บ้านที่เขาเคยใช้ชีวิตมาตั้งแต่เกิดจนโต วันนี้มันเงียบผิดปกติ จนตัวเขาเองรู้สึกได้ถึงความเงียบเหงา ไม่มีเด็กออกมาวิ่งเล่น ไม่มีคนเฒ่าคนแก่มานั่งคุยกันหน้าบ้าน มีแค่เสียงลมพัดหอบใหญ่ๆ และกลิ่นอะไรบางอย่าง ที่เหม็นมากๆ คล้ายซากเนื้อที่หมักไว้หลายวัน ทุกบ้านปิดสนิท ทั้งที่ยังไม่ทันจะค่ำ นัทรีบเดินจ้ำอย่างเร็วเพื่อไปให้ถึงบ้านมีน ซึ่งก็อยู่เกือบท้ายหมู่บ้านนั่นแหละ นัทเคาะประตู แม่ครับ นัทเอง เรียกอยู่สักพัก แม่ของมีนจึงเปิดประตูออกมาช้าๆ ทันทีที่แม่มีนเจอหน้านัท แม่มีนถึงกับร้องไห้สะอึกสะอื้น พูดไม่เป็นคำ มีนไปทวงเงินค่าข้าวที่โรงสี แล้วไม่กลับมาอีกเลย สามวันแล้วนัท เออ แล้วแม่แจ้งตำรวจหรือยังครับ นัทพูดขึ้น พร้อมกับโผเข้าไปกอดแม่ของมีนเพื่อปลอบใจ แม่เล่าให้นัทฟังว่า มีนนำข้าวเปลือกไปขายที่โรงสี แต่โรงสีขอจ่ายเป็นเช็ค เมื่อมีนเอาไปขึ้นเงินที่ธนาคาร กลับไม่สามารถขึ้นเงินได้ มีนจึงกลับไปที่โรงสีเพื่อทวงเงิน แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย เสี่ยใหญ่เจ้าของโรงสีก็บอกกับตำรวจว่าไม่รู้ไม่เห็น ตำรวจก็กลับไปเพราะค้นหาสิ่งใดๆไม่เจอ ผมสัญญาครับแม่ ผมจะพามีนกลับมาให้ได้ หลังจากพูดคุยกับแม่ของมีนอยู่พักใหญ่จนเกือบจะสามทุ่ม นัทจึงขอตัวกลับบ้านเพื่อเก็บแรงไว้เดินทางไปโรงสีของเสี่ยใหญ่ในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้เกือบรุ่งเช้า นัทตื่นขึ้นตั้งแต่ตีห้าเพื่อไปอาบน้ำ หวังจะไปถึงโรงสีของเสี่ยใหญ่ให้ทันก่อนเจ็ดโมงเช้า จะได้มีเวลาคุยนานๆ เพื่อจะได้ข้อมูลไปสืบหามีน ขณะที่นัทกำลังอาบน้ำ จู่ๆไฟในห้องน้ำก็ค่อยๆกระพริบ กระพริบ ติดติดดับดับๆ จนในที่สุดก็ดับพรึบลงไป นัทรู้สึกแปลกใจ เอ๊ะ เมื่อคืนก็ยังดีๆอยู่เลย แต่เขาก็ยังข่มใจอาบน้ำต่อไป แม้ห้องน้ำจะมืดก็ตาม สักพัก นัทเริ่มรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในบ้าน และค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆ ใกล้ห้องน้ำ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเสียงฝีเท้าเริ่มชัดขึ้น นัทมั่นใจว่ามีคนอยู่ในบ้านแน่ๆ จึงตะโกนถามออกไป ใครครับ แม่มีนใช่ไหมครับ แต่ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา นัทค่อยๆปลดล็อกกลอนประตูช้าๆ แล้วชะโงกหน้าออกมาดู ว่าใครเดินอยู่ในบ้าน แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่าภายในบ้าน จะมีเพียงแค่พัดลมที่พัดส่ายไปส่ายมาใกล้ๆเตียงของเขา นัทปิดประตูห้องน้ำอีกครั้ง เพื่อหวังจะรีบอาบน้ำให้เสร็จ แต่ทันทีที่นัทเอื้อมมือไปหยิบสบู่ นัทถึงกับต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะเสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นอย่างแรง เคาะดังและรุนแรงราวกับจะพังประตูห้องน้ำเข้ามาให้ได้ นัทตะโกนถาม ใครวะ มึงสนุกมากใช่ไหม นัทรวบรวมความกล้ารีบเปิดประตูสวนออกไปทันที เขากวาดสายตา มองไปรอบๆหน้าห้องน้ำ ในตัวบ้าน มองจนทั่ว ไม่มีใครอยู่เลย มีเพียงร่องรอยของพื้นหน้าห้องน้ำที่เปียกโชก ราวกับว่ามีใครเอาน้ำมาสาดจนตัวเปียก แล้วมายืนอยู่ตรงนี้ หัวใจของนัทตอนนี้เต้นระรัวไม่เป็นจังหวะ ขนลุกซู่ทั้งสองข้าง เพราะเขามั่นใจอย่างแน่นอน ว่ายังไม่ทันจะได้ก้าวออกจากห้องน้ำเลยแม้แต่ก้าวเดียว คราวนี้นัทรีบอาบน้ำแต่งตัวด้วยความรวดเร็ว โดยหวังจะรีบไปตามหาเบาะแสของมีนแต่เช้า เวลาเจ็ดโมงเช้า นัทขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าของเขาออกมาจากหมู่บ้าน เพื่อไปที่โรงสี ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านของเขาประมาณสิบกิโลเห็นจะได้ เขาไม่รอช้า เดินเข้าไปที่โต๊ะทำงานของเสี่ยใหญ่ สวัสดีครับเสี่ย ผมมีเรื่องจะรบกวนสอบถามหน่อยครับ เสี่ยใหญ่หันมามองหน้าของนัท หรือมีอะไรว่ามา เสี่ยใหญ่ถามเข้าประเด็น นัทจึงเริ่มอธิบาย และบอกเขาว่าเขาเป็นแฟนของมีนที่เอาข้าวเปลือกมาขายให้ แต่ก็ได้หายไปสี่วันแล้ว พอพูดจบ เสี่ยถึงกับหน้าถอดสี ปากคอสั่น ขนลุกตั้งชันขึ้นมาทันที อัวไม่รู้ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แล้วเสี่ยก็รีบเดินหายเข้าไปในห้อง นัทคิดในใจ ต้องมีอะไรแน่ๆ เขาเฝ้าคิดและเป็นห่วง อย่าให้มีนเป็นอันตรายใดๆ เพราะใจเขาตอนนี้เริ่มมั่นใจแล้ว ว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับมีนขึ้นแน่ๆ เขาโทรแจ้งตำรวจอีกครั้ง และเล่าเหตุการณ์ทุกอย่าง หนึ่งชั่วโมงต่อมา ตำรวจมาถึงโรงสี ทางตำรวจใช้เวลาครึ่งวันเพื่อสอบถามและพูดคุยกับเสี่ยใหญ่เจ้าของโรงสี รวมถึงออกค้นหารอบๆบ้านของเสี่ยใหญ่ แต่ก็ไม่พบร่องรอยหรือหลักฐานใดๆเพิ่มเติม ตำรวจเดินมาพูดกับนัทว่าให้กลับบ้านไปก่อน เพราะตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรเอาผิดเสี่ยใหญ่ได้ หรือถ้ามีเบาะแสอะไรเกี่ยวกับมีน ทางตำรวจจะติดต่อกลับไปหานัทอีกที เมื่อได้ยินดังนั้น นัทถึงกับโมโหสุดขีด ฟิวขาด ตะโกนด่าเสี่ยใหญ่ มึงต้องรู้แน่ๆว่ามีนอยู่ไหน มึงพูดความจริงออกมา ไอ้เสี่ยเฮงซวย ตำรวจรีบห้ามและแยกย้ายให้นัทกลับบ้าน นัทขี่รถกลับบ้านทั้งน้ำตา เขามั่นใจว่าเสี่ยใหญ่รู้ แต่แค่ยังหาหลักฐานไม่ได้ หลังจากกลับถึงบ้าน คืนนั้นนัทนอนกระวนกระวาย ครุ่นคิดว่ามีนหายไปไหน จนเผลอหลับไป กลางดึก ระหว่างที่นัทหลับ เขาได้ยินเสียงเหมือนหมาหอนอยู่หน้าบ้าน ตอนแรกมีเพียงเสียงเดียว จากนั้นเสียงหมาหอนเริ่มดังมากขึ้น เหมือนกับว่าหมาเป็นสิบตัวหอนอยู่หน้าบ้านของเขา นัทลุกขึ้นจากเตียง ทั้งที่ยังสลึมสลือ เขามองเห็นภาพลางๆ ว่ามีผู้หญิงผมยาว นั่งหันหลังอยู่ที่โต๊ะ เขาขยี้ตารัวๆ เพื่อมองให้ชัดอีกครั้ง และสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า ก็ทำให้เขาต้องช็อกสุดขีด หน้าของเขาชาจนแทบไม่มีความรู้สึก แขนขาเกร็งจนก้าวเดินไปข้างหน้าไม่ไหว ในใจของนัทตอนนี้ ผู้หญิงที่นั่งหันหลังอยู่ที่โต๊ะ นัทมั่นใจว่านั่นไม่ใช่คนแน่ๆ ผมของเธอยาวจนแทบปิดใบหน้าทั้งหมด ตัวเธอเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ และทันทีที่เธอหันกลับมา จนได้เห็นใบหน้าที่ซีดเซียวของเธอ ลูกตาของเธอแทบจะหลุดออกจากเบ้าแล้ว เธอร้องตวาดด้วยเสียงที่แหลมและน่ากลัวออกมา จนนัทถึงกับยืนตัวแข็งอ้าปากค้าง
มึงทิ้งกู มึงไม่ได้รักกู กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
สิ้นเสียง วิญญาณของหญิงสาววิ่งเข้ามาบีบคอนัทด้วยความรวดเร็ว นัทพยายามดิ้นรนขัดขืน แต่กลับสู้แรงของวิญญาณหญิงสาวไม่ได้ แต่ก่อนที่นัทจะหมดลมหายใจ เขากัดฟันเฮือกสุดท้ายแล้วพูดขึ้นว่า มีน นี่มีนใช่ไหม วิญญาณหญิงสาวหยุดชะงัก และค่อยๆปล่อยมือออกจากคอของเขา นัทค่อยๆยิ้มเหมือนดีใจ มีนจริงๆด้วย นัทพูดขึ้น ทั้งๆที่เพิ่งจะเกือบตายจากวิญญาณของหญิงสาวนี้ ตอนนี้นัทไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ไม่สนว่าหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นผีหรือคน เขาวิ่งเข้าไปกอดเธอด้วยความรักสุดหัวใจ พร้อมกับร้องไห้ไม่หยุด ตอนนี้วิญญาณร้ายกลับกลายร่างเป็นมีน เธอรับรู้แล้ว เธอรับรู้ว่านัทรักเธอเพียงใด และเธอสำนึกแล้วว่าเธอคิดผิดที่คิดจะทำร้ายนัท นัท มีนตายแล้วนะ มีนคงไม่ได้อยู่แต่งงานกับนัทอีกแล้ว พร้อมกับร้องไห้ตลอดเวลา นัทหันมาถามมีนว่าเรื่องเป็นยังไงกันแน่ เธอเล่าทั้งน้ำตาว่า เสี่ยใหญ่โกงค่าข้าวเปลือกของชาวบ้านหลายคน มีนจึงพาชาวบ้านไปทวงหลายครั้ง และครั้งสุดท้าย เสี่ยหลอกให้เช็คปลอมมา เพื่อไปขึ้นเงิน แต่ก็ขึ้นไม่ได้ เธอจึงบุกไปต่อว่าเสี่ยถึงโรงสี และเสี่ยใหญ่หาว่าเธอเป็นแกนนำ ทำให้พวกชาวบ้านไม่เอาข้าวมาขายที่โรงสีนี้ เสี่ยจึงฆ่าเธอแล้วนำศพไปถ่วงน้ำที่บ่อน้ำข้างๆโรงสี เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด นัทถึงกับต้องกลั้นน้ำตาไว้ แล้วเอามือไปเช็ดน้ำตาที่ยังไหลนองอยู่เต็มสองแก้มของมีน มีน ไม่ต้องร้องนะ พร้อมกับถอดเสื้อของเขาออก แล้วเอาไปห่มให้มีน คงหนาวมากใช่ไหม นัทสัญญานะ นัทจะพามีนกลับบ้าน วิญญาณของมีนยิ้มทั้งน้ำตา แล้วก็สลายหายไป นัทพยายามรวบรวมสติ เขาโทรไปแจ้งรายละเอียดทั้งหมดให้ตำรวจฟัง แล้วรีบขี่รถไปที่โรงสี ตำรวจและหน่วยกู้ภัยงมหาร่างของมีน จนพบว่าร่างของมีนอยู่ในบ่อน้ำข้างๆโรงสี ทันทีที่กู้ภัยนำร่างของมีนขึ้นมา น้ำตาก็ไหลล้นนองหน้าของนัท เขารีบวิ่งเข้าไปกอดศพมีน ร้องไห้ออกมาแบบไม่อายใคร เขาไม่เคยลืมมีนเลย สุดท้าย นัททำตามสัญญา พาร่างของมีนกลับมาบ้าน เพื่อให้แม่ของมีนทำพิธีตามประเพณี ส่วนเสี่ยใหญ่ถูกศาลตัดสินว่าฆ่าคนตาย และทำผิดฉ้อโกงอีกหลายคดี โดนยึดทรัพย์ทั้งหมด และติดคุกตลอดชีวิต นัทตัดสินใจลาออกจากงาน แล้วบวชอุทิศผลบุญกุศลให้มีน ตอนแรก พระนัทตั้งใจจะบวชตลอดชีวิต แต่หลังจากบวชได้สามเดือน มีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่พระนัทกำลังนั่งสมาธิ ร่างของมีนก็ปรากฏขึ้น มีนมาบอกให้พระนัทเลิกโทษตัวเอง มีนจะไปรอในชาติภพหน้า และขอให้พระนัทมีความสุขในชาตินี้ ใช้ความรู้สร้างบุญและทำความดี และฝากพระนัทช่วยดูแลแม่ จากนั้นร่างของเธอก็ล่องลอยไปสู่สุคติ เหลือเพียงแสงสีขาวตรงหน้า และค่อยๆดับไปต่อหน้าพระนัท หลังจากเหตุการณ์นั้น พระนัทจึงไปลาสิกขาบทกับหลวงพ่อ สึกออกมาเพื่อช่วยดูแลแม่ของมีน นัทใช้เวลาสองปี อ่านหนังสือเพื่อสอบบรรจุครูจนสำเร็จ ได้กลับมาสอนหนังสือให้กับเด็กๆที่โรงเรียนเล็กๆ ใกล้ๆกับหมู่บ้านของเขา ทุกเย็นหลังเลิกเรียน นัทจะมาเปิดบ้านของมีน เพื่อให้เด็กๆในหมู่บ้านมาเรียนคอมพิวเตอร์ฟรี เด็กๆในหมู่บ้านทุกคนรักนัท และนัทก็รักทุกคนในหมู่บ้าน นัทตั้งใจไว้แล้วว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไปตลอด เพราะมีนจะอยู่ในใจของเขา ตลอดไป เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องในวันนี้ อาจจะยาวไปสักนิด แต่ผมและทีมงานชอบเรื่องนี้มากๆ ถ้าคุณยังสู้งาน ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนสู้ต่อไป ในทุกๆเรื่องที่ทำนะครับ และถ้าคุณยังมีคนรักอยู่ หรือครอบครัวที่เขารอคุณอยู่ กลับไปหาเขาบ่อยๆ ไปดูแลเขาบ่อยๆนะครับ อย่ารอให้สายเกินไป ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิป สวัสดีครับ